สวัสดีค่ะพบกับ Jarukun Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราทำเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราทำใบเหลียงนะคะ ต้มกะทิกุ้งสดไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีใบเหลียงอยู่เล็กน้อยค่ะ เราจะทำใบเหลียงผัดไข่กันค่ะนะคะสำหรับใบเหลียงนะคะ ก็จะเป็นราชินีผักไปเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเขามีความประโยชน์เยอะมากๆนะคะแล้วก็ทานอร่อยแล้วก็ง่ายๆนะคะ วันนี้เราทำใบเหลียงผัดไข่กันค่ะ กระเทียมค่ะ นะคะวัตถุดิบเรามีใบเหลียงค่ะ ไข่ค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลค่ะ ง่ายมากๆ ไปทำกันเลยค่ะ ใส่ไข่ค่ะ ใส่สามฟองเลยนะคะ เพราะว่าไข่ของเราใบเล็กค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบเหลียงเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ เข้ากันเลยนะคะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ ถ้ามีความแห้งมากก็ใส่น้ำนิดนึงนะคะ ใส่น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใบเหลียงผัดไข่ค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ตักใส่จาน ทานข้าวกันนะคะ ชิมก่อนเลยนะคะ ใบเหลียงผัดไข่ค่ะ
เอาถามได้
แบบนี้เลยนะคะ
นะ ก็เลย
อืม
มันก็ มันก็เป็นเหมือนภาพเจเปกมาแปะบนโลกนะฮะ มันเป็นเกมมือถือนะครับ detail มันก็ได้ประมาณนี้
เขามีความมันค่ะ
ก็ถือว่าโอเคนะ อัปเดตมาแต่ละทีคือ
แล้วก็ตัว
ค่อนข้างจะ
ไข่นะคะก็กรุบๆ
เล่นเพิ่มอยู่เรื่อยๆเลย
อร่อยค่ะ
โลกของเรานะครับ
นี่เราทานแต่ผักอย่างเดียวเลยนะคะ
คนบินได้ โดรนใช่ไหม ไม่น่าจะได้ น่าจะต้องเป็นเลเซอร์ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างนั้นเราเจาะรูโลก
อร่อยจริงๆค่ะ สมคำล่ำลือเลยนะคะ ใบเหลียงผัดไข่นะคะ
เอาพื้นที่ไปเจาะโลกข้างดูแล้ว
อ่าพืชเศรษฐกิจของทางชาวภาคใต้ของเราค่ะ วันนี้มีโอกาสได้ชิมนะคะ
ไป
จริงๆเคยไปเที่ยวเที่ยวใต้ครั้งหนึ่งสองครั้งแล้วนะคะ ก็น่าจะเคยทานอยู่แต่ว่าลืมไปแล้วนะคะ เพราะว่านานมากแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้พอดีมีเพื่อนที่ทำงานนะคะ เขาไปที่ภาคใต้นะคะ เขามีแฟนอยู่ที่ทางภาคใต้เขาก็ รับออเดอร์นะคะใบเหลียงผัดไข่นะคะรับออเดอร์ใบเหลียงนะคะ เราก็จะมาทำเมนูนะคะ
ความร้อน
อย่างที่เนี่ยมาทำเนี้ยนะคะ
ได้ฮะ
เขาจะมีความมันค่ะ แล้วก็เขาก็จะไม่มีกลิ่นนะคะ กินคล้ายๆกับผักอีซึกบ้านเรา แต่ว่าผักอีซึกของเรามันอย่างมันแหละ แต่ว่าเขาจะมีกลิ่น กลิ่น กลิ่นธรรมชาติของเขานะคะ แต่ตัวนี้เขาจะไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะคะ มันมีความมันนะคะ แล้วก็
ไม่น่าจะได้
ผัดกับไข่ค่ะ ก็จะมีความเข้ากันได้ดีค่ะ
แล้ว
ผัดง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็ ลองไปทำดูกันนะคะ ใบเหลียงผัดไข่ค่ะ
เราลองดูดาวดวงอื่นดีกว่านะฮะ
ง่ายมากๆค่ะ
มีดาวอะไรน่าสนใจบ้างอันนี้
ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกันด้วยนะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ
ชิลเวิลด์ ดาวดวงนี้มันมีเกาะอยู่นะครับน่าจะบินไปตรงนี้ได้ลองดูก่อน
ครั้งต่อไปเราจะทำอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ
ต้องทำงานข้างในก่อน
สวัสดีค่ะ ขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ